คือมันแค่แบ่งส่วนอะทำไหมอันนี้คือวิธีที่ง่ายนะ เอาวิธีที่ยากกว่านี้ไหม <laughs> เอาวิธีที่ยากกว่านี้ไหม มันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้อะลองดูอีกวิธีหนึ่งนะ ครูจะ เสนออีกวิธีหนึ่ง นะจะเสนออีกวิธีหนึ่ง นักเรียนลองดูนะฮะ ถ้าเราบอกว่า ข้างล่างเนี่ยคือแกน x ข้างล่างมีอยู่600ตรงนี้คือแกน y ตรงนี้มีอยู่300โอเคไหม มองไม่เห็นข้างล่างแล้ว ฟึบ เห็นอย่าง600กับ300นะฮะ600กับ300แล้วโจทย์บอกว่า โจทย์ต้องการ400ฮะ ทำไมปากกาหลุดตลอด โจทย์ต้องการ400เห็นไหมครับโจทย์ต้องการ400เห็นไหมโจทย์ต้องการ400คำถามคือ ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ให้เป็น x ได้ไหม ให้เป็น x ได้ไหม เห็น x ตัวนี้ไหม เห็นไหม ให้เป็น x นะ ดังนั้นเราจึงได้สมการ สองอันนี้มันต้องอยู่ในส่วนที่เรียกว่าสัดส่วนที่เท่ากัน นะฮะจะต้องเป็นสัดส่วนที่เท่ากัน ดังนั้นครูก็ทำอย่างนี้เลย300ส่วน600เท่ากับ x ส่วน400ทำไม่ทัน เอาค่าเดียวกันหารค่าเดียวกันจะต้องเท่ากับค่าเดียวกันหารค่าเดียวกัน โอเคไหมฮะ ได้ไหม ค่าเดียวกันหมายความว่ายังไง300ส่วน600อ่ะก็คือค่าแกน y ส่วนค่าแกน x ถูกไม่ถูก ส่วน x ส่วน400เนี่ยก็คือค่าแกน y หรือค่าแกนตั้งส่วนค่าแกนนอน นะฮะ ได้ไหมฮะ แล้ว
ไปด้วยตัว
แล้วก็คิดเลขแล้วก็ตัดหมดใช่ป่ะชึบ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  ชึบชึบ ถูกไหมฮะ ย้ายไป x ก็เลยมีค่าเท่ากับ200จบ เพราะนั้น x มีค่าเท่ากับ200แต่อย่าลืมว่าไอแนวแกนตั้งเนี่ยมันตั้งต้นที่กี่พันครับ ดูจากรูป ตั้งต้นที่กี่พัน ถูก เพราะนั้น 5,000 บวก200คำตอบจึงเป็น 5,200 เนี่ยอีกวิธีหนึ่งคือมันจริงๆมันคือวิธีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอันแรกอ่ะเรามองด้วยสายตาแล้วก็หารส่วนใช่ป่ะหารไป6ส่วน อันที่2คือเรานั่งคำนวณด้วยคณิตศาสตร์ โอเคไหม ใช่ถูก ถ้าจะให้ถูกต้อง ตามหลักคณิตศาสตร์ควรจะต้องเขียนวิธีคำนวณคณิตศาสตร์ลงไปถูกต้องเขียนเลยอ่ะ ลอกเลยอันเนี้ยเดี๋ยว capture ให้ โอ้เขียนเยอะนะวันเนี้ย โชคดีที่ iPad ใช้ได้
แล้วทีนี้ต้องว่า ไม่ต้องวาดกราฟเลย
ควรวาดนะ
ไม่ต้องวาดกราฟให้มันเป็นแค่ของตอนแรกที่กราฟมาเอาเป็นเส้นตรงนั้น
อ่ะวาดสามเหลี่ยมก็พอแต่ว่าไม่ต้องวาดสเกลข้างๆถูกป่ะ วาดสามเหลี่ยมอ่ะ แล้ววาดคู่อันดับ 0
แล้วลากเป็น400กับ500
ยาถูกแล้วก็ลากคู่อันดับคือ0กับ 5,000 แล้วก็600กับ 5,300 เสร็จแล้วก็ เขียนสีดำ ถูกไหมฮะเขียนตรงสีดำคือไม่ต้องเขียนตรงสีม่วงอ่ะสีม่วงไม่เขียน ถ้าจะใช้วิธีคำนวณนะ ใช่เขียนสีน้ำเงินดำแดง3สี ไม่ต้องเขียนสีม่วงสีม่วงเป็นวิธีสเกล ได้ ก็เดี๋ยวดูใน screenshot ก็ได้ฮะ โอเค